ส่งนกครับผม ตัวละ 10 บาทครับผม กับจอมลีลาครับ ไปปทุมธานีครับผม อาจารย์ ส่งจริงครับ ตัวละ 10 บาทครับผม ไปปทุมธานีครับ น้องของโน้ตตัวละ 10 บาทครับผม ส่งจริงครับ เอามารับนกแล้วครับผม พี่ค่าส่งสองกล่องเท่าไหร่ครับ
สองกล่อง 1,000 บาทครับ
1,000 บาทครับ นี่ครับค่าส่ง 1,000 บาทครับผม เมื่อวันหยุด หยุดวันไหนครับพี่
พรุ่งนี้รอบสุดท้ายแล้วครับของปีนี้
อ๋อ
เจอกันอีกทีปีหน้าครับ
เจอกันอีกทีปีหน้าครับผม อันนี้ตัวละ 10 บาทมีจริงครับผม ผมส่งจริงครับ ไป เดี๋ยวเขาจะว่าอาจารย์ครับผม มีจริงครับ ตัวละ 10 บาทส่งจริงครับผม ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม